สวัสดีค่ะเพื่อนๆ มา แอนจะพามาดูความสวยงามอีกระลอกหนึ่งนะคะ เบิ่งค่ะ ตอนนี้ไปละลิกละลี่เพิ่งเข้ามาค่ะ ไม่ได้ลงคลิปมาหลายมื้อแล้วนะคะ ก็เลยอยากสิออกมาถ่ายคลิปให้ลุงป้าน้าอาเบิ่งตอนค่ำๆ แหน่จักหน่อยหนึ่งค่ะ เบิ่งค่ะ เพื่อนๆ ว่าสวยไหม เบิ่งค่ะ อันนี้คือเป็นน้ำแข็งแล้วเด้อค่ะนี่ เป็นน้ำแข็งแน่นิดนึงแล้ว แบบว่าอากาศตอนนี้ติดลบอยู่ที่ มื้อนี้อยู่ที่ 15-16 องศา อากาศกำลังจะสิพอแบบว่าดีๆ เลยค่ะ มาดูค่ะ แบบไม่หนาวเกินไป ดูค่ะ ต้นไม้อันนี้หน้าบ้านแอนนะคะ เดี๋ยวสิถ่ายบริเวณบ้านตอนกลางคืนให้ดูว่าเป็นยังไงนะคะ เบิ่งค่ะ มองเห็นไหมคะเพื่อนๆ คะ ประมาณนี้เลยค่ะ ค่อนข้างที่สิเย็น ค่อนข้างที่สิหนาว กะโอเค พอดี พอดีกว่ามันมีสโนว์ตกเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวจะพามาดูบรรยากาศรอบๆ นะคะ เพื่อนๆ จะมองเห็นดวงดาวไหมเอ่ย มองไม่เห็นหรอกเนาะ นี่คือบรรยากาศแท้จริงของบ้านที่แอนอยู่นะคะ มื้อนี้สิพาให้มาเบิ่งบรรยากาศบ้านของเราว่าเฮาอยู่จั่งใดนี่เลยค่ะ บ้านของแอนคือหลังแรกนี่นะคะเด้อ หลายๆ คนก็เคยสิเห็นแล้วล่ะค่ะ แต่ว่ายังไม่มีใครเคยเห็นตอนกลางคืนเลยเนาะค่ะเนาะ ว่าเขาสิสวยงามขนาดใด ตอนนี้ออกมาอยู่ข้างนอกนี่ โอ้โห บรรยากาศแบบดีดิบดีเลยนะคะ บ้านของแอนนี่ แอนจะอยู่เหมือนกับว่าเป็นอพาร์ตเมนต์เด้อค่ะเด้อ หมู่เจ้าค่ะ นี่ค่ะ แล้วก็สิมีหม่องจอดรถปะ ดูค่ะ เบิ่งรถค่ะ เป็นประมาณนั้นจริงๆ เลยนะคะ อยู่ได้อยู่แบบ โอ้โห อยู่จริงๆ เลยนี่ บ่แม่นล้อเล่นนะคะ นี่เบิ่งค่ะ ให้เบิ่งนะคะ หลายๆ คนก็สิว่าสาวอุดรเป็นหยังคือบ่ลงคลิปนะคะ สาวอุดรไปทำธุระก็เลยบ่ได้ลงคลิปค่ะหมู่เจ้าค่ะ พึ่งที่สิแล้ว พึ่งที่สิกลับเข้ามาค่ะ ประมาณนี้เลยเนาะค่ะเนาะ เป็นจั่งใดคะ ค่ะ บรรยากาศสวยๆ ของสวีเดนฝั่งที่แอนอยู่นะคะ เบิ่งค่ะ เป็นน้ำแข็ง อันนี้มื่นแท้เด้อค่ะ อันนี้เป็นน้ำแข็งเลยนะคะ เป็นลานน้ำแข็งเลยค่ะ ของรถจอดแบบนั้นเนาะค่ะเนาะ สวยงามมากมายเลยค่ะ นี่บรรยากาศจริงๆ ของสวีเดนเลยเด้อค่ะเด้อ เบิ่งค่ะ ประมาณนี้เนาะค่ะเนาะ มาอยู่ประเทศสวีเดนโดนๆ นี่ แอนยังบ่ทันได้เคยเห็นดาวเต็มฟ้าคือจั่งบ้านเฮาจักเทื่อเลยค่ะเพื่อนๆ ค่ะ ประมาณนี้เลยเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวสิเอาบรรยากาศหิมะตกมาให้เพื่อนๆ ดูด้วยเนาะค่ะเนาะ อันนี้นี่หลายๆ คนอาจจะถามว่ากี่ทุ่มกี่ยามแล้วสาวอุดร ตอนนี้นาฬิกาของสาวอุดรตอนที่แอนทำคลิปอยู่นี่นาฬิกา 4 ทุ่มนะคะ แอนเพิ่งมาฮอดบ้านค่ะ แอนเพิ่งมาฮอดบ้านเนาะค่ะเนาะ 4 ทุ่มก็เลยออกมาเฮ็ดคลิปให้ลุงป้าน้าอาได้เบิ่งความสวยงามแหน่จักหน่อยหนึ่งว่าเป็นจั่งใดค่ะ น้ำคงน้ำแข็งเนาะค่ะเนาะ เบิ่งค่ะ เบิ่งค่ะ ดูเลยนะคะ ว่าสวยงามขนาดใดในเหตุการณ์ที่เป็นน้ำแข็งแบบนี้เนาะค่ะเนาะ เบิ่งค่ะ บ้านของแอนหลังแรกนะคะ นี่ค่ะ เป็นแบบนี้เลยเนาะค่ะเนาะ ให้เบิ่งกันค่ะ ความสวยงามตามท้องเรื่องเนาะค่ะเนาะ โอ้โห เบิ่งค่ะ ประมาณนี้เลยค่ะ หลายๆ คนนี่ก็สิเคยเห็นแล้วล่ะเนาะค่ะเนาะ ฝั่งของสาวอุดรนี่หิมะไม่ค่อยที่จะลงหลายคือกับแบบว่าฝั่งอื่นปานใดเด้อค่ะเด้อ ฝั่งของแอนน่ะก็สิแบบว่าลงไม่เยอะสักเท่าไหร่ประมาณนี้ค่ะ นะคะ โอ้ย มีดาวน้อยๆ ดวงหนึ่งด้วยค่ะ เบิ่งค่ะ นะคะ โอ้ย สวยงามตามท้องเรื่องค่ะ เบิ่งค่ะ หลายๆ คนก็อาจสิเคยเห็นแล้วล่ะเนาะ มุมนี้เนาะค่ะเนาะ เบิ่งค่ะ โอ้โห ความสวยงามค่ะ หนาวเย็นแต่มาพร้อมความสวยงามค่ะ ลุงป้าน้าอาค่ะ เบิ่งค่ะ เดี๋ยวจะให้ไปดูไปฝั่งนี้นะคะเนาะ นี่เลยค่ะ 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 บ้านในเทพนิยายที่หลายๆ คนก็อยากสิเห็นเด้อค่ะเด้อ นี่ค่ะ หลายๆ คนก็อยากสิเห็น หลายๆ คนก็อยากสิมาสัมผัสกับบรรยากาศหนาวๆ แบบนี้เนาะค่ะเนาะ มีโอกาสมาเที่ยวมาเล่นประเทศสวีเดนได้เลยค่ะเด้อ นี่ค่ะ เดี๋ยวหลายๆ คนสิถามสาวอุดรว่า สาวอุดร เจ้าใกล้จะสิกลับไปประเทศไทยไป แอนใกล้สิกลับไปประเทศไทยแล้วเด้อค่ะเด้อ คิดว่าสิกลับไปประมาณอีกจักเดือน 2 เดือนนี่แหละค่ะ ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดเนาะค่ะเนาะ แต่ว่าถ้าไม่ได้กลับก็รอปีหน้าอีกตามเคยนั่นแหละค่ะหมู่เจ้าค่ะ นี่ค่ะ ช่วงนี้ก็สิอยู่แบบหนาวๆ แบบนี้ไปก่อนเลยเนาะค่ะเนาะ เบิ่งค่ะ อยู่แบบหนาวๆ แบบนี้ไปก่อนเลย เบิ่งค่ะ โอ้ย สวยงามตามท้องเรื่องเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ พาเบิ่งความสวยความงามตามรอบรั้วขอบชิดนะคะ ตอนนี้ไฟคริสต์มงคริสต์มาสเพิ่นก็พันได้เอาลงเด้อค่ะ ลุงป้าน้าอาค่ะ จักหน่อยพุ้นล่ะเพิ่นจั่งสิเอาลงค่ะ นี่ค่ะ อยู่ในความหนาว หนาวจริงๆ เลยเนาะค่ะเนาะ ประมาณนี้เลยค่ะ หนาวตอนนี้กะติดลบอยู่ที่ 15 16 องศาประมาณนี้ล่ะค่ะ ตอนนี้ทางแถบสาวอุดรอยู่นะคะ หิมะก็บ่ได้ตกแล้วค่ะ เปลี่ยนจากหิมะตกนี่ก็สิมาเป็นน้ำแข็ง เป็นก้อนน้ำแข็งนะแม่ค่ะ บางคนก็สิว่าเป็นก้อนน้ำแข็งแบบนี้ก็งามก็เย็นดีคือกันนี่ แม่นจ้ะ งามแล้วก็เย็นดีอยู่ค่ะ แบบนี้นี่ ดีอีหลีเลยค่ะ บางคนก็สิว่า โอ้ย มันเย็นเกินไป ข้อยอยู่บ่ได้ดอก บางคนก็สิว่าจั่งซี้เนาะ เฮาก็ต้องอยู่ให้มันได้กับสิ่งที่เฮาเลือกแล้วค่ะ อันใดมันมีความสุข เฮาก็อยู่ได้ ถึงสิร้อน ถึงสิหนาว ถึงสิเย็นก็อยู่ได้เด้อค่ะเด้อ ตอนนี้นี่ อากาศนี่ติดลบนะคะ แต่ว่าใจเฮาบ่ได้ติดลบเด้อค่ะเด้อ ก็สิว่ากันไปตามเรื่องตามราวเนาะค่ะเนาะ เป็นจั่งใดคะ โอ้โห ตอนนี้ถามว่าสาวอุดรเจ้านุ่งเสื้ออิหยัง ตอนนี้ถ่ายแพนกล้องมาให้เบิ่งเจ้าของก็บ่ได้เด้อค่ะเด้อ ตอนนี้น่ะนุ่งนี่ ทั้งเอาผ้าห่มพุ้นเด้หมู่เจ้าคะ มาขอมตุ่มหมูบออกมานี่ เพราะว่ามันหนาว หนาวเย็นแล้ว สาวอุดรน่ะ กะย่างออกมาแบบว่าอยากถ่ายคลิป อยากพูดคุยกับลุงป้าน้าอา คิดถึงเป็นจั่งใดแน่เนาะค่ะ เป็นจั่งใดแน่ทางบ้านเฮา อยากถามอยากไถ่ ใครคิดถึงสาวอุดรมาคอมเมนต์ได้เด้อค่ะเด้อ ผู้ใดอยากให้สาวอุดร อะไรนะคะ ถ่ายหยังก็มาคอมเมนต์ได้ค่ะ สิพยายามหา ผู้ใดอยากสอบถามหยังเกี่ยวกับการค้าขายการตักอาหารของแอนก็สอบถามแอนมาได้นะคะ แอนก็สิเฮ็ด พยายามเฮ็ดให้เบิ่งคือเก่านั่นล่ะค่ะ ถึงว่ายังเฮ็ดไม่ได้ แต่ก็จะพยายามทำให้ดูเหมือนเดิมค่ะ ลุงป้าน้าอาค่ะ แล้วถามว่าแล้วจะกลับมาถ่ายอันอิหยังก็มีฝรั่งตักบุฟเฟ่ต์อีกไหม ตักนะคะ มาค่ะ วันจันทร์ วันจันทร์นี่ก็สิถ่ายให้เบิ่งคือเก่านะคะ นี่ให้เบิ่งคือเก่าค่ะ ลุงป้าน้าอาค่ะ บ่แม่นว่าจะไม่ถ่ายเลย ถ่ายคือเก่าค่ะ ถ่ายคือเก่า มีโอกาสก็สิถ่ายให้ลุงป้าน้าอาได้เบิ่งได้ชมคือเก่านั่นล่ะค่ะ ว่าเป็นจั่งใดเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าช่วงนี้ลูกค้าก็ยังบ่หลายค่ะ เพราะว่ามันสิเป็นของทุกๆปีอยู่แล้วของทางร้านของแอนเด้อค่ะเด้อ เดือน 12 กับเดือน 1 นี่ ลูกค้าสิบ่ค่อยหลายนะคะ ฝั่งของแอนนะคะ แอนก็บ่รู้คือกันว่าเพราะหยัง เป็นประมาณนี้เลยค่ะ บรรยากาศสวยๆงามๆของเรา เก็บบรรยากาศสวยๆงามๆมาให้เพื่อนๆลุงป้าน้าอาเบิ่ง อย่าเพิ่งลืมสาวอุดรเด้อค่ะเด้อ อย่าเพิ่งลืมสาวอุดรเด้อ เดี๋ยวสิพามาเบิ่งอันนี้ใหม่นะคะ ส่งท้ายเบิ่งค่ะ เป็นจั่งใด เป็นจั่งใดค่ะ เป็นจั่งใด เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะเพื่อนๆ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ